โตจะสุ ตังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะ อินังทากิ กัมมังเนติเตปัสเอนาปทากินานิกตวานรพันตเต อาทากิเน
ตอนนี้ญาติโยมก็ส่งใจมาที่ศูนย์กลางพิธีอันนี้โดยอาจารย์มนตรีท่านก็ได้ ขึ้นไป บูชาระฆังเพราะว่ามีสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง9พระองค์10พระองค์ แล้วก็ตอนนี้วางแท่นระฆังได้วางบนเป็นที่เรียบร้อย ช่างภาพถ่ายภาพมาเป็นที่ระลึก นายก็เช็ค center เช็ค alignment ให้ได้ ซ้ายขวาหน้าหลังทั้ง4ทิศ โอ้ ตอนนี้เป็นบุญใหญ่มากที่ได้มีการประดิษฐาน ระฆังหิน ไฟแรกของโลก แกะเป็นรูปพระพุทธเจ้าทั้ง10พระองค์10เทพ ก็มาประดิษฐานไว้ณวัด ละมุดทองสุทธาวาส